อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่วันจันทร์ นะฮะคือจริงว่ามันจะมีข่าวอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดดูดิ อาทิตย์ที่แล้วเรื่องการ์นาโชใส่เสื้อแรชฟอร์ด อาทิตย์นี้แรชฟอร์ดแม่งก่อเรื่องอีก ดูดิ แมนยูให้เบอร์เสื้อคุณย่าเบอร์สิบอีก แรชฟอร์ดก่อเรื่อง จะปล่อยยืนยันปล่อยให้นักเตะบอกไม่ต้องมาซ้อมเนี่ย มันจะมีอะไร Amazing ตลอด แล้วผมดูนะ เอ็มบูโม่แม่งก็ยังยื้อกันอยู่ และแม่งวนไปวนมาด้วย วนไปวนมา
ก็เนี่ย ตั้งแต่วันที่บอกว่าน่ะโอเคนักเตะโอเคอยากมาดูนี่นั่นเนี่ยจนถึงวันเนี้ยแม่งผ่านไปสามสิบหกวันละ ผมนับวันเลยสามสิบหกวันแล้ว
เออ
พี่เบนซ์
โคตรนาน
ก่อนก่อนไปอ่ะพี่ไอ้ตอนตอนนี้พี่ต้องหลุดหลุดหลุดไปแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องหลุดแล้วว่า
อ่าผมถามอย่างดิ พี่เบนซ์กับพี่ปออ่ะ
อ่า
คิดว่าได้ไหมเอมูโบ
คิดว่าได้
เออพี่ปอก่อนก็ได้พี่ปอคิดว่าได้ไหม
อืมห้าสิบห้าสิบว่ะแต่ถามว่าอยากได้ไม่อยากได้
อ่ะเลือกเลยเลือกเลยได้ไม่ได้เอาขอคำเดียวได้ไม่ได้
อยากได้เลย
คิดว่าได้อ่ะมันไม่ผิดมันไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
พี่ว่า เออ ถามอ่ะเอาใจพี่พี่อยากว่าได้วะอยากได้เพราะว่าได้เออ
อ่าโอเค อ่าอ่าพี่เบนซ์อ่ะ
แต่ว่ามันช้ามันช้าไปอ่ะ
อ่าใช่ไหมยังคิดว่าได้อยู่นะ
พี่
เออ
พี่
คิดว่าได้วะ
สั้นๆเลย พี่สั้นเลย ได้ได้ เพราะว่า
ยังได้อยู่นะ
มันโก่งไปงั้นแหละ เพราะมันไม่มีใครสนใจแล้ว ยังไงมันก็ต้องปล่อย พี่ว่ายังไงก็ได้
พี่ว่า
แต่ให้ช้าหน่อย
อ่ะพี่ขอเสริมนิดนึงนะพี่ว่าได้แต่ราคาเนี่ย แพงพูดได้คำเดียวแพงแล้วแล้วเราก็จะเจ็บอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะยอมเขาด้วย
แพงใช่ไหม อืม
เพราะตอนเนี้ยสิ่งที่สิ่งที่เบาะหลังบ้านมันทำอ่ะ มันทำให้เราเห็นแล้วว่า คุณแม่งไม่ได้มีไม้แข็งอะไรเลยดึงช้าไปงั้นน่ะสุดท้ายก็เหมือนเดิม คุณไม่ได้มีแบบว่า ไม้แข็งอ่ะเดี๋ยวฉันจะไปเอาตัวนี้นะไม่ขายใช่ไหมไม่มีมาขู่เขาเลย ไม่มี มีแค่ พร้อมเจรจาอยู่คุยอยู่พร้อมเจรจาคุยอยู่พอสุดท้ายก็ได้ครับยอมครับโอเคอยากได้อะไรครับอ๋อเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเงินต้นหกสิบครับเดี๋ยว add on ไปครับได้ แค่นั้นพี่ถึงบอกเลยว่า มึงก็ซื้อไปให้มันจบจบไปสิ ในเมื่อสุดท้ายมันต้องจ่ายอยู่แล้วอ่ะจะได้ไปคนอื่นเพราะแมนยูส่วนใหญ่ไม่ค่อยเดินดิวตีคู่กับดิวอื่นอยู่แล้วส่วนใหญ่จะจบไปทีละตัวทีละตัวใช่ไหม
แล้วก็แล้วก็เสาร์อาทิตย์หยุดงานนักข่าวอ่ะเสาร์อาทิตย์หยุดงาน
นั่นแหละ ใช่ก็ก็จ่ายไปเลยก็ก็ในเมื่อคุณจะจ่ายอยู่แล้วอ่ะ
จริงๆอ่ะท่านผู้ชม ผมมาไปไปคุยกับพ่อผมมาเรื่อง เรื่องเรื่องนี้นะแกเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วครับก็ปลอดพงปลอดภัยแล้วคุยได้ป๋อแล้ว
อ่า
เออก็แกบอกว่าอะไรมาแกบอกว่าเอาจริงๆแม่แมนยูอ่ะ แกจ่ายไปเถอะ แกพูดอย่างเงี้ย เพราะว่าขนาดคุณย่ายัง หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์น่ะ แปลกนะคนไม่พูดถึง
อืม
พ่อผมบอกว่าแพงนะ แพงมาก หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์น่ะ อ่ะ หรืออย่างคู
ก็เพราะซื้อต้นตลาดไงแล้วมองเป็นค่าฉีก
อืม ส่วนคูดูสเนี่ย เห็นไหมตอนนี้เด้งมาแล้ว หกสิบห้า แล้ว อีลังกายัง ห้าสิบห้า เลย ถ้าสมมติ เอ็มบูโม เนี่ย เขาคิด เจ็ดสิบ ล้านปอนด์น่ะ ตั้งแต่ หกสิบห้า หกสิบสองจุดห้า ค่าตัวคุณย่าถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ ค่าตัว เอ็มบูโม เนี่ย แม่งห่างกันหลักหน่วยนะครับ ท่านผู้ชม มันห่างกันน้อยมากนะ
อือฮึ
คุณสามารถมีวิธีจับ เอ็มบูโม มันเซ็นยาว ห้า ปี แล้วค่อยไปซอยบัญชีเอาก็ได้ ถ้าเกิดจะจ่ายอ่ะ แล้วอยากได้มากอ่ะ และคิดว่าต้องเอาอ่ะ ผมว่าสุดท้ายอ่ะ อย่างที่พี่ปอบอกอ่ะ คุณจะถูกบังคับให้ต้องจ่ายอยู่ดี อ่ะ บางคนอาจจะมองว่าแบบ
ใช่
เอ้ย ก็ไปเอาตำแหน่งอื่นสิ เราก็เอาอามัดกลับมาเล่น แล้วคุณจะเสริม จะลงตลาดแล้วหาตำแหน่งนี้แต่แรกทำไมอ่ะ ถ้าคิดว่า เอ้ย ในเมื่อตัวนี้ไม่ได้แล้ว งั้นกูก็เอาเดี๋ยวกูเอาของเก่าเล่น ก็จะเสียเวลาไปเดือนนึงเพื่อเดินดิวเอ็มบูโมเพื่อ ในเมื่อคุณเอาอามัดเล่นก็ได้
ใช่
คุณก็เอาเวลาไปไปหาวิงแบ็กดิ ใช่ป่ะ ช่วงที่ผ่านมา
หาวิงแบ็กหาหน้าเป้าอะไรก็ว่าไปดิ
เออ แต่ที่คุณยังจมอยู่ตอนเนี้ย เพราะคุณอยากได้ไง คุณอยากได้กลางรุกกึ่งปีกที่ถนัดซ้าย เพราะรู้สึกว่าไอ้ตำแหน่งเนี้ยมันต้องซ่อม ใช่ไหม เออ มัน แล้วมันไม่มีข่าวกับคนอื่นเลยอะ เห็น แต่มันมีนะ มีเอ็นคุณคูเด้งมา ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเป็นเบนฟอร์ด ท่านผู้ชมเชื่อไหม ว่าแมนยูเนี่ยอยากได้เอ็นคุณคู นี่แหละครับ แพนบี เออ หรืออาคูดูดเนี่ย คูดูด หกสิบห้า ล้านปอนด์เนี่ย ตอนนี้แบบเวสต์แฮมเนี่ยรอลูบปากแล้ว เดี๋ยวรอแบบเชลซีเข้ามา ใช่ไหม จะได้แบบเรียกไป หกสิบห้า เรียกไป เจ็ดสิบ ล้านปอนด์น่ะ
feel ทีมเราแม่งไม่มีแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ใช่ไหมกูไม่เอาไม่ได้กูไปตัวอื่นอ๋อมึงไม่ขายราคานี้ใช่ไหมโอเค
เออมันมันไม่ค่อยชัดเจนอะนะ แล้วมันชอบแบบยื้ออะ
กูมีตังค์สมมติ สมมติเราไปกินข้าวเว้ยเรามีตังค์อยู่ห้าสิบบาทเนี่ยแทนที่เราไปเดินเข้าไปไปเออขอกินข้าวเลยครับเมนูนี้อ้อขายเจ็ดสิบผมไม่มีตังค์ครับผมไปกินร้านอื่นก็ได้เราจะมาแบบโอ้ผมมีห้าสิบอะครับทำให้ผมหน่อยได้ไหมครับนะป้านะนะป้าทำให้ผมหน่อยเถอะผมอยากกินมากๆเลยแต่ผมมีห้าสิบอะตานะป้าได้ไหมคือนั่งง้ออยู่เดือนหนึ่ง
อืม
ใช่ป่ะมึงไม่ไปกินร้านอื่นบ้างวะมึงไปหาแบบร้านเนี่ยแมนยูเราไม่ใช่ทีมแบบนั้นเว้ยทั้งที่อยากให้เป็นนะอืมแล้วก็จะมีคนมาบอกว่าแล้วคิดว่าใครซื้อตัวไหนถูกกว่านี้ล่ะแล้วมันหน้าที่ผมปะล่ะที่ต้องผมไปหา
เออ แล้วคือ แล้วคือตอนนี้กองหน้ายัง
มัน
ยังไม่ได้นะ ตอนนี้กองหน้ายังปวดหัวอยู่เลยนะ โอ้ย เซสโก้ก็แพง ใช่ไหม โอซิมเฮนค่าเหนื่อยก็แพง
อืม แพงหมดอะ
ไอ้กองหน้า เออตัวแบบ
แล้วแล้วแล้วพี่เบนซ์กับอาร์มสังเกตไหมว่าทีมเราอ่ะแม่งจะเล่นแต่เบอร์แรงเว้ย เข้าใจไหมคือถ้าพูดไม่นั่นคือเบอร์เบอร์ตองอ่ะส่วนใหญ่อ่ะไม่มาหาแบบเด็กแบบเด็กใหม่ๆหรือไม่มี แต่ผมเข้าใจอโมริมเว้ยเพราะอะไรปะ กูไม่มีเวลาสร้างครับ เนี่ยกูมีแค่สิบเกมอ่ะเข้าใจปะ
วัตกินนะนะ จะเอาวัตกินนะนะ
อ่า
กองหน้าใช่ไหม
เออพี่จริงเข้าใจไงว่าทำไมแบบเออเราถึงต้องเอาตัวแบบไอ้เหี้ยตัวในลีกที่แม่งแบบมีโปรไฟล์เล่นได้เลยไม่ต้อง เพราะอโมริมแม่งก็ต้องห่วงอนาคตตัวเองเหมือนกันเว้ยเพราะถ้าเกิดสิบเกมเนี่ยมึงไม่ชนะเนี่ยมึงไปแน่ๆไม่ต้องมาแบบอ๋อผมต้องซื้อเด็กมาปั้นซื้อหาเกรดบีมาปั้นเหมือนคล็อป เขาไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นเพราะอะไรเพราะว่าเขาเองก็ทำให้ตัวเขาไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นเว้ยจากผลงานที่ผ่านมาด้วยไง มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยว่าอ๋อทำไมแบบอ่าทำไมเราต้องจ่ายแพงทำไมอโมริมถึงอยากได้วัตกิน
อืม
ราคาแรงอยากได้เอ็มบูโมอยากได้คุณย่าราคาแรง ก็เพราะเขาก็ต้องห่วงเก้าอี้เขาบอกว่ากูแพ้ไม่ได้แล้วนะกูจบที่สิบห้าแล้วนะ
นี่ถ้า